อ่ะเราเลือกเลยเนาะ
อาโอเค
อ่ะหนิงถามเลยละกัน
แหม ถามเลยยิ้มไหม
เห็นข่าวอักษรย่อแล้วเนาะ
ถามเลยยิ้มไม่ออก ก็เขาก็ไม่ได้ระบุว่าเป็นหนิงเนาะ
อ่ะแต่อ่านคนก็รู้เลยว่าใช่แหละ
อืม
บุ๊ก
เออ
ก็งั้นอย่างที่บอกอะค่ะว่าพอก็ไม่ได้ระบุว่าเป็นหนิงแล้วจริงๆตัวหนิงเองหนิงก็ไม่เคยทำความเดือดร้อนอะไรให้ใครด้วย
พอการคาดเดามันค่อนข้างที่จะแบบมาเป็นเราด้วยอะค่ะแม่จริงๆแล้วพอข่าวแบบนี้มันเป็นเราบ่อยๆมันรู้สึกยังไงบ้าง
ถ้าจะให้พูดว่าชินมันก็ชินแหละค่ะมันก็ชินแล้วแต่ว่า พอมันเป็นข่าวขึ้นมาถ้าคนไม่เข้าใจก็จะ ด่าเรา
อืม
แต่เราก็อยู่ในฐานะที่เราทำงานทุกวันเราอยู่หน้าสื่อทุกวันมันก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะไม่ตอบแล้วอย่างที่บอกว่าหนิงก็ไม่วิ่งหนีพวกพี่ๆให้พวกพี่ๆทำงานยากอีกแล้วหนิงหนีพวกพี่มาเกือบครึ่งปีแล้วหนิงก็ไม่ได้หนีแล้วค่ะ
อืม
อะไรตอบได้ก็ตอบอะไรตอบไม่ได้หนิงเชื่อว่าทุกคนก็เข้าใจหนิง
อย่างครั้งนี้เองมันโยงมาถึงบุคคลที่เป็นภรรยาหลวงซึ่งอาจจะคล้ายว่าเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมองว่ามีการไปฮุบสมบัติต่างๆอะไรแบบนี้ของทางอดีตสามีมาด้วยว่ายังไงบ้างคะ
จริงๆเรื่องทุกเรื่องนะคะหนิงว่าเขาก็ไม่ได้เขียนว่าเป็นชื่อใครแต่สมมุติถ้าใครจะมองว่าเป็นหนิงอ่ะ ความจริงก็คือความจริงอยู่วันยังค่ำต่อให้หนิงพูดไปว่าใช่ไม่ใช่ถ้าคนที่รักเรา เขาก็เชื่อเราคนไม่รักเราเขาก็ไม่เชื่อเราฉะนั้นก็ไม่มีความจำเป็นต้องมาพูดอะไร
คำว่าฮุบสมบัติอดีตสามีมันค่อนข้างที่จะรุนแรงเหมือนกันไหมหนิง เราว่ามันเป็นเราอะเออ
สำหรับเราสำหรับ
ก็แรงเนอะ
อืม
อืม
แต่ก็อย่างที่บอกว่า เวลาเท่านั้น
ถ้ามันเป็นเราจะทำแบบนั้นไหมคะ
แหมพี่ดูหนิงทำงานดิเช้าตื่นขึ้นมาวันหนึ่งวิ่งงานกันจน โหวิ่งงานจนแบบทำทุกอย่างจริงๆทุกวันเนี้ยถ้าใครเห็นหนิงอ่ะหนิงเสร็จงานหลักหนิงก็งานเลี้ยงลูกเสร็จเลี้ยงลูกก็ไลฟ์ขายของคุณหนิงทำงานเยอะมาก
จริงๆแล้วส่วนตัวเราได้ยินข่าวนี้มาบ้างไหม
อืม
ได้แบบว่ามีใครมาบอกหรืออะไรอย่างเงี้ยเออ
ว่าแบบเอ้ยว่า ใครปล่อยข่าวอะไรแบบเนี้ย
<laughs> ช่างมันเถอะค่ะ
อืมสำหรับตัวพี่หนิงเองพอเจอข่าวแบบเนี้ยมันทำให้กระทบถึงตัวน้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบตัวพี่หนิงเลี่ยงยังไงเพื่อไม่ให้ลูกเราเสพข่าว
เรื่องเลี่ยงไม่ให้น้องเสพข่าววันนี้คงยากหนิงว่ายาก ไม่สามารถหรอกค่ะไม่ว่าจะเป็นข่าวอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวนี้โซเชียลมันไปค่อนข้างไกลมากสมมุติเราปิดกั้นตรงนี้ มันก็จะเห็นจากตรงนั้นสมมติเราไม่เห็นอะไรจากเราเลยก็จะไปได้ยินจากผู้ปกครองเมาส์กันแล้วก็ลูกได้ยินจากผู้ปกครองก็มาถามกันมันปิดอะไรไม่ได้
อื ม อืม
การเลี้ยงลูกในทุกวันนี้เราเลี้ยงลูกด้วยความจริง และให้เวลากับเขาเยอะมากที่สุดโอบกอดเขาในทุกๆเวลาที่เขาต้องการทุกๆสถานการณ์
ครับแต่ตัวพี่หนิงเองมั่นใจใช่ไหมครับว่าเราทำมาหากินด้วยตนเองทำงานหนักแต่ให้เวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์สำหรับข่าวอักษรย่อที่คนมองว่าเป็นเรา
หนิงเชื่อว่าพี่ๆทุกคนก็มั่นใจหนิงแหละ
อืม
คนที่รู้จักหนิงมั่นใจหนิงทุกคนจริงๆว่าไม่ใช่หนิงหรอก
จริงๆกับข่าวกับอดีตสามีเองเรายังคงติดตามชีวิตเขาไหมคะพี่หนิงว่ามันยังเกิดอะไรขึ้นมันเป็นยังไง
โอ้ ไม่ทราบเลยค่ะอันนั้นก็ต้องถ้าสมมติเป็นเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับคุณเขาก็ถ้ามีโอกาสเจอเขาหนิงก็ฝากพี่ๆไปถามเขา เลยเอาทุกคำถามที่พี่ๆอยากถามที่มันค้างคาในส่วนของหนิงหนิงก็ตอบแบบว่าทุกๆคำถามเท่าที่หนิง จะตอบได้แล้วหนิงว่ามันก็ดีแล้วล่ะแบบ
อ่ะ
เพราะว่า
นี้
หลายคนก็สงสัยว่าเขามีใหม่แล้วจริงไหมเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเออถึงหย่าแต่ก็ยังแบบยังได้แบบใช้ชีวิตในบ้านเนาะบ้านเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้หนิงไม่ทราบเลยค่ะเพราะว่าหนิงไม่ได้มีเวลาไปยุ่งหรือไปตามหรือไปดูอะไรเลยคืออย่างที่หนิงบอกแหละ ตี 5นาฬิกาดังก็ต้องตื่นขึ้นมาเตรียมทำกับข้าวส่งลูกไปโรงเรียนทำงานทำงานทำงาน บางวันก็ไปรับได้บางวันไปรับไม่ได้เลขาไปรับ หรือคุณเขาไปรับบ้างเสร็จพอลูกเลิกเรียนพิเศษปุ๊บ พอวันว่าเวลาเขาเลิกเรียนพิเศษปุ๊บหนิงต้องถึงบ้านแล้วแล้วก็โยกงานหลายๆอย่างกลับมาทำในบ้าน
ครับ
พอเสร็จงานเอาเขานอนเสร็จก็ไลฟ์ขายของชีวิตหนิงก็แค่เนี้ยมันก็วนเวียนอยู่แค่นี้
ครับ วนเวียนอยู่แค่นี้
ไปเจอพบปะเพื่อนบ้างแวบๆ แต่ก็น้อยถ้าจะไปไหนก็จะไปกันเป็นกลุ่มเพื่อนที่มี activity ที่เขาเป็นแม่ๆแล้วก็มีลูกแล้ว
อย่างในข่าวมีการอ้างว่าเขาเนี่ยมีการเอาชื่อเราเนี่ยไปบอกว่ามีการไปรวบสมบัติเขาจนเขาหมดตัวแล้วไม่สามารถ
เอาเรา ไปจีบใครได้ไปแบบอะไร
เอออะไรแบบนั้น
หนิงไม่รู้
มาสร้างความเสียหายให้กับเราไหมแม่
มันกระทบเราไหมอักษรย่อ
หนิงก็เพิ่งทราบเรื่องเนี่ยก่อนที่หนิงจะเข้างานได้สักพักหนึ่งเองยัง
อืม
เราไปบังคับให้ใครคิดอะไรกับเราไม่ได้หรอกค่ะ ก็เวลาเท่านั้นหนิงบอกเลยว่าเวลาเท่านั้นแล้วหนิงก็เชื่อ ในเรื่องของการกระทำถ้าวันเนี้ยเราทำอะไรผลของการกระทำต่อให้ไม่ส่งผลในวันนี้ เดี๋ยวในอนาคต ก็จะเป็นตัวตอบโจทย์เองคือเวลาค่ะ
สุดท้ายแล้วอยากจะให้คนหยุดคิดหรือพาดพิงเรากับอดีตที่มันผ่านมาแล้วด้วยไหมคะแม่
โอ้ถ้าสามารถทำได้อันเนี้ยหนิงขอเลยจริงๆหนิงจะได้ไม่ต้องมานั่งตอบอะไรแบบนี้อีก แต่ในความเป็นจริงก็ พี่ๆทำข่าวมาตลอดชีวิตเนอะมันก็เป็นไปไม่ได้เนอะมันก็ยังต้องอยู่วนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ยแหละค่ะทำได้ก็คือหนิงเอาที่ตัวหนิงเองหนิงไม่ไปยุ่งว่าใครอะไรยังไง
อย่างตัวแม่เองมีสายสืบ social เข้ามาให้ข้อมูลบ้างไหมคะแบบว่าเอ้ยเห็นนะเขาอยู่กับน้องอยู่ด้วยอย่างงี้อะไรมีบ้างไหมคะ
ก็เยอะแต่อย่างที่หนิงบอกแหละว่าวันนี้ตัวหนิงเองหนิง move on แล้วหนิงก็ทำของหนิงนะวันเนี้ยให้มันดีที่สุดหน้าที่ของหนิงวันนี้คือ ต้องทำหน้าที่แม่ของลูกให้ดีที่สุดต่อให้บางอย่างเราก็อาจจะไม่ได้ดี perfect แต่ เราก็พยายามจะเป็นแม่ที่ดีที่สุดที่ทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับ ลูกของเราแล้วก็ยังมีหน้าที่อื่นๆที่เรายังต้องทำไหนจะธุรกิจไหนจะลูกๆในวงการบันเทิงไหนจะ อีกเยอะแยะฝันหรือเป้าหมายที่จะไปข้างหน้าในอนาคตเรายังไปไม่ถึงเลย วันหนึ่งหนิงยังอยากประสบความสำเร็จเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ปีหน้าอยากจะกลับมาทำงานละครที่ตัวเองรัก
ครับ
ฝันของหนิงข้างหน้าหนิงยังไปไม่ถึงเลยแล้วลูกหนิงก็ยังเล็กฝันของหนิงอันนี้ก็คือเห็นลูกโตเรียนหนังสือ จบ มีครอบครัวที่ดีมีความสุขมันยังไปอีกตั้งไกลหนิงไม่หันหลังกลับไปมองข้างหลังแน่นอนหนิงเดินมองข้างหน้า
อันนั้นพี่ขอย้อนถามนิดหนึ่ง
กับ
ข้อสัญญาอย่างที่เราหลายๆคนรู้ว่ากว่าที่จะเซ็นสัญญาเอ้ยกว่าที่จะเซ็นใบหย่าเนาะเงื่อนไขต่างๆสักข้อหนึ่งได้กลับมาบ้างหรือยัง
เงื่อนไขต่างๆ
ไม่เป็นไรช่างมันเถอะเนอะ
อืม
อะไรจะยังไงก็แล้วแต่สุดท้ายมันเป็นเรื่องของเวลาค่ะ เป็นเรื่องของเวลาเราเปลี่ยนใครไม่ได้วันนี้เรา เอาตัวเราซึ่งเอาตัวเราเองอะ ยังยากเลยอะ บางวันเราก็สะเลซวนบางวันเราก็มีพลังเราเอาตัวเราเรายังยากเลยให้ มันมีสติในทุกวันแล้วพยายามระงับสิ่งที่เราไม่พอใจหรือเราโกรธ ยังยากเลยเราไม่ต้องไปคิดเปลี่ยนใครอะ
ช่วงนี้พี่หนิง
คือไม่อยากได้ สิ่งต่างๆตามเงื่อนไขที่เราเสนอไปแล้วใช่ไหมคะ
หาเอาในอนาคตดีกว่าค่ะ
เออสบายใจขึ้นไหมแม่ตอนพอเรารู้สึกว่าเรา move on ได้แล้วแต่มันก็ยังมีข่าวมากระทบกระเทือนใจแต่ว่ามันมีความสบายใจขึ้นกว่าเดิมไหมพอเราได้พูดได้ ออกไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแต่วันค่ะแล้วแต่วัน แล้วแต่วันคือมันก็ต้องใช้เวลาทุกอย่างหรือว่ามันก็ต้องใช้เวลาค่ะ
ถามชีวิตตอนนี้ละกันชีวิตโสดเป็นไงบ้างคะ
ยังไม่เคยรู้สึกว่ามีวันไหนสนุกเลยสักวันมันก็ทำงานยุ่งยุ่งทุกวันเลยอย่างเงี้ยแต่ ก็ดีอะคนรอบๆข้างหนิงทุกคนน่ารักอะเอาแค่นี้ก็พอแล้วเนอะเนี่ยพี่ๆก็น่ารักทุกคน แฟนคลับก็น่ารักลูกก็น่ารักเพื่อนก็น่ารักคนรอบข้างน่ารักทุกคนจะเอาอะไรมากเนอะ
ความใช้ชีวิตเรามีคู่มาโดยตลอดพอวันหนึ่งมันกลับมาโสดอะค่ะชีวิตมันเปลี่ยนไปหรือมันทำให้เราเหงาหรือมันเคว้งหรือมันอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ไม่เลยอ่ะ
ไม่มีเวลาเหงา
ไม่เลยเพราะจริงๆหนิงไม่ได้รู้สึกถึงความว่า หนิงไม่มีใครเพราะตลอดรอบๆข้างหนิงอะหนิง มีแม่หนิงมีครอบครัวหนิงที่แบบโอ้ยน่ารักมากเพื่อนหนิงทุกคนก็สุดเพื่อนร่วมงานก็ดีหนิงเอามาเจอพวกพี่ๆนะวันนี้ที่หนิงไม่ต้องวิ่งหนีพวกพี่อีกแล้วแล้วก็มองหน้ากันแล้วไม่ต้องคอยมุดแล้วก็ได้พูดคุยกันยิ้มให้กัน ก็มันก็ไม่เหงาแล้วอ่ะ
ก็คือเรียกได้ว่าไม่ได้มีความรู้สึกว่าขาดอะไรเลย
ไม่ได้รู้สึกว่าอะไรหายไปจากชีวิตเลยอะค่ะ
พี่หนิงหรือว่าพี่หนิงตั้งแต่แบบโสดมา move on อะไรอย่างเงี้ยทำงานเยอะมันทำให้เรา move on เร็วมันเกี่ยวไหมที่พี่หนิงแบบมันจะเลือกแบบว่าทำงานเยอะเพื่อจะให้ชีวิตหรือใจเรามัน move on ได้เร็วมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะปกติพี่หนิงก็จะแบบดูแลน้องด้วยไม่ได้ทำงานหนักกว่านี้ณตอนนั้นแต่ตอนนี้เหมือนพี่หนิงทำทุกอย่างแบบ
อ้างว่าเขาเนี่ยมีการเอาชื่อเราเนี่ยไปบอกว่ามีการไปรวบสมบัติเขาจนเขาหมดตัวแล้วไม่สามารถ
เอาเรา ไปจีบใครได้ไปแบบอะไร
เอออะไรแบบนั้น
หนิงไม่รู้
มาสร้างความเสียหายให้กับเราไหมแม่
มันกระทบเราไหมอักษรย่อ
หนิงก็เพิ่งทราบเรื่องเนี่ยก่อนที่หนิงจะเข้างานได้สักพักหนึ่งเองยัง
อืม
เราไปบังคับให้ใครคิดอะไรกับเราไม่ได้หรอกค่ะ ก็เวลาเท่านั้นหนิงบอกเลยว่าเวลาเท่านั้นแล้วหนิงก็เชื่อ ในเรื่องของการกระทำถ้าวันเนี้ยเราทำอะไรผลของการกระทำต่อให้ไม่ส่งผลในวันนี้ เดี๋ยวในอนาคต ก็จะเป็นตัวตอบโจทย์เองคือเวลาค่ะ
สุดท้ายแล้วอยากจะให้คนหยุดคิดหรือพาดพิงเรากับอดีตที่มันผ่านมาแล้วด้วยไหมคะแม่
โอ้ถ้าสามารถทำได้อันเนี้ยหนิงขอเลยจริงๆหนิงจะได้ไม่ต้องมานั่งตอบอะไรแบบนี้อีก แต่ในความเป็นจริงก็ พี่ๆทำข่าวมาตลอดชีวิตเนอะมันก็เป็นไปไม่ได้เนอะมันก็ยังต้องอยู่วนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ยแหละค่ะทำได้ก็คือ หนิงเอาที่ตัวหนิงเองหนิงไม่ไปยุ่งว่าใครอะไรยังไง
อย่างตัวแม่เองมีสายสืบ social เข้ามาให้ข้อมูลบ้างไหมคะแบบว่าเอ้ยเห็นนะเขาอยู่กับน้องอยู่ด้วยอย่างงี้อะไรมีบ้างไหมคะ
ก็เยอะแต่อย่างที่หนิงบอกแหละว่าวันนี้ตัวหนิงเองหนิง move on แล้วหนิงก็ทำของหนิงนะวันเนี้ยให้มันดีที่สุดหน้าที่ของหนิงวันนี้คือ ต้องทำหน้าที่แม่ของลูกให้ดีที่สุดต่อให้บางอย่างเราก็อาจจะไม่ได้ดี perfect แต่ เราก็พยายามจะเป็นแม่ที่ดีที่สุดที่ทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับ ลูกของเราแล้วก็ยังมีหน้าที่อื่นๆที่เรายังต้องทำไหนจะธุรกิจไหนจะลูกๆในวงการบันเทิงไหนจะ อีกเยอะแยะฝันหรือเป้าหมายที่จะไปข้างหน้าในอนาคตเรายังไปไม่ถึงเลย วันหนึ่งหนิงยังอยากประสบความสำเร็จเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ปีหน้าอยากจะกลับมาทำงานละครที่ตัวเองรัก
ครับ
ฝันของหนิงข้างหน้าหนิงยังไปไม่ถึงเลยแล้วลูกหนิงก็ยังเล็กฝันของหนิงอันนี้ก็คือเห็นลูกโตเรียนหนังสือ จบ มีครอบครัวที่ดีมีความสุขมันยังไปอีกตั้งไกลหนิงไม่หันหลังกลับไปมองข้างหลังแน่นอนหนิงจะมองข้างหน้า
อันนั้นพี่ขอย้อนถามนิดหนึ่ง
กับ
ข้อสัญญาอย่างที่เราหลายๆคนรู้ว่ากว่าที่จะเซ็นสัญญาเอ้ยกว่าที่จะเซ็นใบหย่าเนาะเงื่อนไขต่างๆสักข้อหนึ่งได้กลับมาบ้างหรือยัง
เงื่อนไขต่างๆ
ไม่เป็นไรช่างมันเถอะเนอะ
อืม
อะไรจะยังไงก็แล้วแต่สุดท้ายมันเป็นเรื่องของเวลาค่ะ เป็นเรื่องของเวลาเราเปลี่ยนใครไม่ได้วันนี้เรา เอาตัวเราซึ่งเอาตัวเราเองอะ ยังยากเลยอะ บางวันเราก็สเลซวนบางวันเราก็มีพลังเราเอาตัวเราเรายังยากเลยให้ มีสติในทุกวันแล้วพยายามระงับสิ่งที่เราไม่พอใจหรือเราโกรธ ยังยากเลยเราไม่ต้องไปคิดเปลี่ยนใครอะ
ช่วงนี้พี่หนิง
คือไม่อยากได้ สิ่งต่างๆตามเงื่อนไขที่เราเสนอไปแล้วใช่ไหมคะ
หาเอาในอนาคตดีกว่าค่ะ
เออสบายใจขึ้นไหมแม่ตอนพอเรารู้สึกว่าเรา move on ได้แล้วแต่มันก็ยังมีข่าวมากระทบกระเทือนใจแต่ว่ามันมีความสบายใจขึ้นกว่าเดิมไหมพอเราได้พูดได้ ออกไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแต่วันค่ะแล้วแต่วัน แล้วแต่วันคือมันก็ต้องใช้เวลาทุกอย่างหรือว่ามันก็ต้องใช้เวลาค่ะ
ถามชีวิตตอนนี้ละกันชีวิตโสดเป็นไงบ้างคะ
ยังไม่เคยรู้สึกว่ามีวันไหนสนุกเลยสักวันมันก็ทำงานยุ่งยุ่งทุกวันเลยอย่างเงี้ยแต่ก็ดีอะคนรอบๆข้างหนิงทุกคนน่ารักอะเอาแค่นี้ก็พอแล้วเนอะเนี่ยพี่ๆก็น่ารักทุกคน
อืม
แฟนคลับก็น่ารักลูกก็น่ารักเพื่อนก็น่ารักคนรอบข้างน่ารักทุกคนจะเอาอะไรมากเนอะ
ความใช้ชีวิตเรามีคู่มาโดยตลอดพอวันหนึ่งมันกลับมาโสดอะค่ะชีวิตมันเปลี่ยนไปหรือมันทำให้เราเหงาหรือมันเคว้งหรือมันอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ไม่เลยอ่ะ
ไม่มีเวลาเหงา
ไม่เลยเพราะจริงๆหนิงไม่ได้รู้สึกถึงความว่า หนิงไม่มีใครเพราะตลอดรอบๆข้างหนิงอะหนิง มีแม่หนิงมีครอบครัวหนิงที่แบบโอ้ยน่ารักมากเพื่อนหนิงทุกคนก็สุดเพื่อนร่วมงานก็ดีหนิงเอามาเจอพวกพี่ๆนะวันนี้ที่หนิงไม่ต้องวิ่งหนีพวกพี่อีกแล้วแล้วก็มองหน้ากันแล้วไม่ต้องคอยมุดแล้วก็ได้พูดคุยกันยิ้มให้กัน ก็มันก็ไม่เหงาแล้วอ่ะ
ก็คือเรียกได้ว่าไม่ได้มีความรู้สึกว่าขาดอะไรเลย
ไม่ได้รู้สึกว่าอะไรหายไปจากชีวิตเลยอะค่ะ
พี่หนิงรู้ว่าพี่หนิงตั้งแต่แบบโสดมา move on อะไรอย่างเงี้ยทำงานเยอะมันทำให้เรา move on เร็วมันเกี่ยวไหมที่พี่หนิงแบบมันจะเลือกแบบว่าทำงานเยอะเพื่อจะให้ชีวิตหรือใจเรามัน move on ได้เร็วมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะปกติพี่หนิงก็จะแบบดูแลน้องด้วยไม่ได้ทำงานหนักกว่านี้ณตอนนั้นแต่ตอนนี้เหมือนพี่หนิงทำทุกอย่างแบบ
นั้นอะเอาไปทำเอาไปเหมือนแบบพอหนิงเดินไปไหนอะหนิงก็แค่เหมือนก็ปล่อยเหมือนไปให้ท่านได้มีโอกาสทำบุญอะไรอย่างเงี้ยหนิงจะทำอย่างนี้มาตั้งแต่
การเปิดทางให้กับชีวิตตัวเอง
เด็กๆอยู่แล้วค่ะ
ได้ครับ
อือฮึ
ก็คือถ้าว่างก็คือใครว่างก็สามารถไปได้วันนี้ถึงเที่ยงคืน
ใช่ใครว่างก็ไปได้วันนี้หนิงไม่รู้ว่า on air ตอนไหนถ้ายังทันเที่ยงคืนวันนี้ไปเถอะเพราะมันเป็นวันย้ายศักราชอยู่แล้วแต่ถ้าไม่ได้เนี่ยก็ไม่เป็นไรจริงๆหนิงว่าทุกอย่างอยู่ที่ใจ ถ้าใจเราอะศรัทธาแล้วเราไปแล้วเราได้พลังกลับมา แล้วเราก็ไปสู้ต่อไง
อืม
บางวันเราก็ต้องมีแบบมีท้อมีร้องไห้มีถอยบ้างก็ไปเอาพลังดีๆอย่างเงี้ยหนิงว่ามัน
มันก็ทำให้ชีวิตเราแบบ
เข้าวัดเข้าวายังไงก็ดี
อย่างนั้นก็สบายใจขึ้น
ใช่แล้วถ้าเราท้อเราเศร้าอ่ะหรือเกิดเรื่องราวอะไรในชีวิตอะเข้าวัดดีที่สุด
อืม
อย่าไปใช้อะไรอย่างอื่นไปแบบ เหล้ายาสุราเดี๋ยวนี้มันเต็มไปหมดเลยหรือปาร์ตี้อย่างเงี้ยก็ไม่เอา ช้อปปิ้งก็ได้นิดหน่อย
อ๋อ
แต่ก็ จะจุกตอนเขาเรียกว่าอะไรนะ
น่าจุกเลย
เก็บตังค์
เก็บตังค์
ตอนบัตรเครดิตมาเก็บตังค์ ทำงานใช้หนี้กันไป
อ่าขอบคุณ
โอเค
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ตอนปี
โอ้ยช้าไปอ่ะมันจำผิดวัน
ไม่แต่เดี๋ยวหนิงจะไปทำนาคาปีนี้ใครอยากไปไปกับหนิงนะ
ได้สิ
เดี๋ยวหนิงดูแลให้
โอเค
เพราะหนิงอยากให้ทุกคนได้ทำก่อนปลายปีเลยอ่ะ
พี่หนิงพูดแล้วนะอย่าลืม
อ้าวเฮ้ย